องสุขุสุขคนจ้า
เพราะอะไรย่า
มื้อนี้แม่ตูนกับบ่มีหยังหลายเนาะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆได้เวลาอยู่บ้านจังหน่อยพักผ่อน ต้อนรับพี่สาวและลูกสาวคนสวยมาเยี่ยม เลยดีใจมากก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตามคลองบ้านเฮานี่แหละใกล้ๆบรรยากาศสวยๆในบ่อกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็น <coughs> หน้าก็ได้เนาะพี่กุ้น้องเนาะเห็นแต่เสียงก็ดีใจแล้วเนาะบ่เป็นหยัง แม่ตูนก็ดี ก็โทษขออภัยเด้อถ้าว่าบ่สุภาพอะไรก็ดี แต่ว่าอยาก ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลพังลาวพังไทยต่างประเทศในประเทศ มื้อนี้มีพี่น้องมาหากันหลายคนก็เลยอยากถ่ายผักพี่พังน้องเบิ่งเนาะจ้าทุกวันแม่ตูนทำแต่งานทุกวันก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดู วันนี้มีเวลาโอกาสก็เลยจะผากพี่ผากน้องสักนิดสักหน่อยพอหอมปากหอมคอเนาะจ้า แม่ตูนมาสัมภาษณ์เด้อมาเบิ่ง คุณยายเพิ่นทำอีหยังนี่ ของผู้ใดเห็นหยังอันนี้ โอ้ เครื่องครัวแม่นย่าเพิ่น อืมเพิ่นปิ้งแล้วเพิ่นไปใส่เนาะแม่ย่านี่เนาะ แม่ย่าไปใส่ปิ้งแล้วแล้วนี่ แม่ย่านี่ไปใส่เนาะปิ้งแล้วคือปางให้แม่ปิ้งแม่ปิ้งสิบ่ใหม่ซะบ่จ้า ทำอะไรคะคุณย่า
โอ้ยมาย่างป่าค่ะ <laughs> ทุกคนย่างป่าย่างกุ้งจ้า
อืมหวัดดีกล้องให้ข่อยหน่อยว่า
สวัสดีจ้า
เอ อโอ้ยหวัดดีสวยแท้เนาะคุณย่าก็ดี ดีใจบ่มื้อนี้ฮะ
มาโอ้ยดีใจมากค่ะ ทุกคนดีใจมากเลยมาย่างป่ากับย่างกุ้งให้ลูกสาวค่ะ
อืม เหรอ
ลูกแก้ว ลูกเอ มากินข้าว
เหรอเขาเพิ่นอยู่ไสน่ะเนาะ
โน้ยในรีสอร์ทพูนแล้ว
โอ้มีรีสอร์ทอีกติ
มี
เอาอยู่ทางใดเดี๋ยวให้พา
นี่ นี่นี่นี่รีสอร์ทริมทางทะเลไปดูเลยเฮ้ย
อ้าวเหรอ เอาหันไปเด้อพี่น้องหันไปอยู่ทางไหนโอ
นู่น รีสอร์ท
้ รีสอร์ทส่วนตัวว่ะติ
ใช่ใช่
ทำอะไรอยู่กันนะคะคุณพี่คุณเพื่อนจ้า
สวัสดีค่ะ มามาค่ะ
โอ้ยสมดีแท้เนาะพี่น้อง
นี่ลูกสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนลูก
คือได้รีสอร์ทอันงามแต่คักแท้เย็นบ่พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูก
เย็นบ่นี่นะ
สวัสดีครับแม่ตูนก็
ทั้งแสบทั้งเย็นจ้ากินมอง
ตี จ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับลูกว่า เออ
จ้าอื
เกือบได้กินเบียร์เอา
ม มาเบิ่งเนาะพี่น้องมาตามมาเบิ่งวาน
สวัสดีจ้า
ย่องย่องมาอย่างบัน
นี่แหละ
ค่ะ
มามาเบิ่งว่ากินอีหยังกันเนี่ยป้าไปตาแซ่แถกับข้าวกับยำปูม้า
ฝากช่องในด้วยจ้า ช่องน้องแม่ตุ้ยนุ้ยอันนี้
ปลาสดสด
แล้วก็ย่างปลาสดๆอีกจ้าพี่สาวข่อย
แล้วก็กุ้งจ้านี่
ผู้ใดย่างให้กินจ้าพี่
อันน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลปลาน้องเปิ้ลเอามาสดสดๆเนื้อหวานมาก
พี่มาพี่มานี่
แล้วก็คุณย่าเป็นคนย่างมาเหี่ยแตกเหี่ย
เลอ โอ
จ้
แตนนะคะ
้ยนั่นน่ะ
า
อืม
จะแม่นดีแท้เนาะ
นี่ด้วยค่ะ
แล้วก็กุ้งด้วยบอก
คุณย่านี่เนาะป้า
คุณย่าเป็นคนย่างฝีมือย่างทั้ง
ย่า
เลอ
กุ้งทั้งปลาเลยเหี่ยแตกเหี่ยแตนค่ะ
อือหืออืมอืมโอ้ยดีดีดีขอบคุณมากจ้ะ
ค่ะมาค่ะมาค่ะ
อันนี้ไปหันดูคนสวยได้ยินว่าคนสวยมาอ้าวคนสวยจ้าสวัสดีก็ให้แม่หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ
คนสวย้กำลังเก็บขยะค่ะกลัวมันรก
ย ป้า เหรอ
เพราะกินแล้วต้องเก็บต้องเมียนเด้
เอา เหรอ ป้าตัวขยันอะไรลูกสาวข่อย
นี่ อัน
ป้า
ขวดก็เก็บไปพี่แก้วไปขายเลยนะขวดเปล่าอ่ะ
ขวดเปล่าไม่ขายบ่
ค่ะพี่แก้วไปขายค่ะ
เห็นมันเกลื่อนกาดแถวนี้ก็เลยเก็บขยะค่ะ
แมน
เดี๋ยวโตนธรรมชาติเพิ่น
แมน แมนถูกต้องแล้วค่ะ
อืมเก็บขยะค่ะ
จ้าขอบพระคุณมากๆใช่
เรากินเราต้องเก็บเราอย่าไปทิ้งละเกียดเรียกเลียดลาดมันบ่งบอกถึงสันดาน
ว้า
เหรอ
ค่ะ
ลูกสาวขึ้นน่ารักแต่ลูก
อ้าว สวัสดี
วันนี้ผ้าส้มอีกจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆพักพี่พักน้องพอหอมปากหอมคอเวลาพักผ่อน ซุ่มแซวกันกินข้าวป่าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ นานๆที่ลงกับบ่ว่ากันเด้อจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้าลาก่อน